ในค่ำคืนหนึ่ง ท้องฟ้ามีเมฆก้อนใหญ่ ลอยมาเหนือเมือง ฝนเริ่มตกลงมา แต่ไม่ใช่ฝนใสๆธรรมดา มันคือสายฝนสีทองระยิบระยับ ใต้สายฝนมีแมวน้อยชื่อโซฟี มองขึ้นไปอย่างประหลาดใจ เมฆพูดเสียงเบาๆ ฝนนี้เป็นฝนสีทอง มันจะทำให้ใครก็ตามที่ได้รับกลายเป็นผู้ร่ำรวย โซฟีเงยหน้าขึ้น ตอบอย่างสุภาพ ขอบคุณนะเมฆ แต่ทองไม่ได้มีค่าอะไรกับฉันเลย ฉันชอบสายฝนธรรมดาที่เย็นสบายและกลิ่นดินหลังฝนตกมากกว่า เอาไปให้คนที่ต้องการมันจริงๆเถอะ เมฆนิ่งไปสักพัก แล้วแสงทองก็ค่อยๆเลือนหาย กลายเป็นฝนใสธรรมดา เสียงเม็ดฝนกระทบหลังคาเบาๆ ฟังแล้วอบอุ่นใจ โซฟียิ้ม เดินเล่นต่อกลางฝนธรรมดา พร้อมหัวใจที่สงบ และเต็มไปด้วยความสุขที่ไม่อาจซื้อได้ด้วยทองคำใดๆ